พื้นฐานแรกๆนะครับเหยียบเบรก ปล่อยเบรก เหยียบคันเร่งนิดนึง อันนี้ดังปะ
ดัง
แต่ว่าอย่าย่านก็พอละ
ค่ะ
คือว่าต่อไปเฮาสิรถมันสิขยับเฮาจังสิรู้ว่าอ๋อความแห้งมันเป็นขนาดใดแต่ซ้ำนี้เฮาก็รู้ว่ามันแห้งเอาเหยียบนิดนึงเร่ง บึ้น บึ้นโอเคโอเคเฮ็ดจนกว่ามันสิบ่ย้านพุ่นละ
ค่ะ
โอเคโอเค เอาละเหยียบเบรก เหยียบให้มันเต็มขาเลยครับขึ้นไปอีกนิดนึง
เหยียบเต็ม
คือว่าถ้าเอาแตะนิ้วโป้งเหยียบเนี่ยมันจะบ่มีแห้งนะครับ
ค่ะ
โอเค โอเคเหยียบลงไปเอาขึ้นมาเหยียบลงไปเอาขึ้นมาอันนี้มันหยังครับ
เบรก
<laughs> โอเค ฝั่งขวาครับบัดนี้นี่คันเร่งเหยียบนิดนึง
คันเร่ง
โอเคเยี่ยมมากเบรก โอเคคันเร่ง ขามันไกลไปบ่คิดว่าหรือพอดีแล้วขาไกลกับปั๊บครับ
เดี๋ยวได้ค่ะ
โอเค ไกลหรือไกลดูโอเค
พอดีค่ะ
โอเคอันนี้ระบบไฟนะครับระบบไฟเลี้ยวถ้าเคาะขึ้นปุ๊บนี่เป็นไฟเลี้ยวซ้ายปิดลงเบาๆเป็นปิดไฟเคาะลงเป็นเลี้ยวขวา
ขวาซ้าย
โอเคลองใช้ดูครับเลี้ยวขวาเคาะลง
เลี้ยวขวา
โอเคปิดไฟ เลี้ยวซ้ายเคาะขึ้นโอเคปิดไฟวิธีการเลี้ยวนะครับถ้าเราจะเลี้ยวเลยนี่ปกติสมมุติว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลยไฟมันจะขึ้นเองเราก็ต้องไปตามปิดมันนะครับ โอเค ปิดเลี้ยวไฟเลี้ยวขวา อันนี้ซ้อมๆก่อนเด้อ ปิดไฟ ต่อไปมันจะได้ใส่งานเลี้ยวซ้าย ปิดไฟ บัดนี้ค่ำมืดมากได้บัดทีนี้มันอยู่หัวมันนะครับอยู่หัวตรงที่เราจับนั่นเมื่อกี้นี่แหละ
ค่ะ ตัวนี้วะ
ครับใช้การหมุนหนึ่งครั้ง
เขา
หมุนไปทางขวา
เอา
โอเคถ้าหมุนไปทางขวามันเป็นไฟรีนะครับ ไฟรีคือไฟแสดงสถานะรอบรถว่า รถเฮา มีไฟนะหรือว่าตัวรถเฮานี่ มันสิได้มองเห็นว่ารถเฮามา จังใดจังซี่นะเวลาเฮาขับรถ จังซี่ค่ำมาปุ๊บมันสิมีไฟที่ว่าสลัวๆนะครับอันนั้นแหละคือไฟแสดงสถานะถ้าเปิดไฟหน้าล่ะครับหมุนไปทางหน้าอีกหนึ่งครั้ง โอเคปิดทั้งสองอย่างครับ เอากลับมาทั้งสองอย่าง โอเคเนาะ
ค่ะ
เอาสมมติว่าเอาคำมาคำเลยถ้าคำเลยเปิดไฟ โอเคครับปิดไฟ การเปิดไฟนี่คือ
สองแก๊ก
ครับ2แก๊กแต่ว่าถ้าแสดงสถานะคือ1แก๊ก
แสดงว่านั้นเหมือนแก๊ก
แมนครับแสดงสถานะแค่ไฟหรี่เฉยๆ1แก๊ก ถ้าคำมาปุ๊บเริ่มมืดเริ่มหยังเห็นว่าคนเขาใส่กันเขาก็เปิดแมนครับแก๊กที่2โอเคปิดได้เลยครับ
แก๊กที่สองบอกค่ะ
รถบางรุ่นเปิดไฟอัตโนมัติเนี่ยมันรถที่ยิ่งแพงๆเข้าไปนี่ยิ่งเปิดอัตโนมัติไฟมันเปิดเองมันสูงๆต่ำๆมันเปิดเองเพราะนั้นก็เดี๋ยวจะไปว่ากันเอาเป็นรุ่นๆไปแต่นี่ก็สีอยู่ตรงนี้นะครับบีบลงได้ก็ดังครับเนี่ยบริเวณนี้
ค่ะ อ๋อมองแล้วกระดังว่า
ครับแมนเราจะเคาะลงไปธรรมดาก็ได้สิบีบลงไปก็ได้แล้วแต่จังหวะเดี๋ยวจังมาเรียนรู้กันอีกทีนึงฟังพุ่นนะครับเห็นฟังพุ่นปะ
ค่ะ
ฟังพุ่นเนี่ยเป็นปัดน้ำฝนนะครับ ถ้ากดค้างไว้ดันเข้าหาตัวเองนะครับเอามือเห็นจังซี่ได้ครับเห็นจังซี่ ทางซ้ายดันเข้าหาตัวเองทางซ้าย พอปิดเห็นป่ะครับน้ำมันได้ออกมาล้างกระจก อันนี้ในกรณีที่ว่าเขาขับไปแล้วโอ้ยทางมีแต่แมงมีแต่หยังจังซี่มันสิเฮ็ดให้กระจกเฮาแนมบ่เห็นมั่ว
ค่ะ
กระจกขน้ำธรรมดาก็อาจสิล้างบ่สะอาดมันสิเป็นน้ำยาเช็ดกระจกอิหยังเสียอีกทีนึงเดี๋ยวจังแนะนำไปอีกทีนึง
ค่ะ
วิธีการใช้งานถ้าฝนตกก็คือเคาะลงเลยครับบัดนี้เคาะลงคือไฟเลี้ยวทางซ้ายนะเคาะลง
เคาะ
เบาๆนะเคาะลงหนึ่งครั้ง
เคาะ
ครับบ่แม่นเคาะลงคือจังเปิดไฟเลี้ยวนี่แหละ
อ๋อโอเคค่ะ
เคาะแก๊กลงไหม เปิดไฟเลี้ยวแบบ นั่นแหละนี่คือเวลาฝนตกนะครับอันนี้คือใหม่จริงนะครับเอาเคาะขึ้นปิดไฟปิดระบบหรือว่าใช้หนึ่งครั้งเนี่ยเพราะเคาะขึ้นด้านบนมันจะเป็นการใช้ชั่วคราว
ตามลูกศร
มันจะมี3ระดับเห็นบ่ครับนะเห็นบ่3 ขีดขาวๆแมนอันเมื่อกี้นี่คือเบาสุดฝนตกแบบปล่อยๆนะครับถ้าแห้งขึ้นเฮาก็กดลงไปอีกถ้าแห้งมากเฮาก็กดลงไปอีกมันมี3ระดับ
สามระดับ อ๋อสามระดับตามลูกศรบ่ค่ะ
ครับแมนตามลูกศรคือเคาะลงทั้งหมดแต่เวลาสิปิดล่ะครับก็คือเคาะขึ้นทั้งหมด
ออฟสุด
แมนคือจังไฟนี่แหละนี่เห็นบ่เคาะใส่คือกันเคาะลงแต่ว่านี่เป็นไฟไงแต่ฝุ่นมันเป็นระบบปัดน้ำฝนโอเคนะครับ
ค่ะ
วันนี้รถสตาร์ทหรือยังลองเร่งก็เร่งดู โอเค โอเคแล้วอันนี้ที่เปิดปิดฝาถังน้ำมันนะครับกับฝากระโปรงหลังมันจะมีรูปของมันอยู่แต่ละอย่างนะครับเวลานั้นเขาก็ไปเรียนรู้บ้างว่ารถแต่ละคันส่วนมากรถเก๋งมันก็สิอยู่หม้องนี้ครับฝั่งขวานี่แหละ
ค่ะ
โอเคปิดประตู ทีนี้มาเบิ่งข้างประตูมีหยังแน่นะครับเห็นบ่ ข้างประตูฝั่งนี้นะครับนี่อันตัวเล็กๆนี่คือหยังปรับกระจกนี่ครับ
LR
ครับ L กับ R เวลาใช้งานต้องขยับด้วยนะเนี่ย
ขึ้นลง ค่ะ
ต้องเลื่อนขยับถ้าขวา R นะครับนี่ขวาฝั่งนี้ เวลาใช้งานก็ขึ้นลงตามนี้นะครับตามลูกศรแมนครับตามจุดของมันบางรุ่นก็จะเป็นลูก
อ๋อตามจุด ออกข้างก็คือจุดนี้
แมนเนี่ยดูครับเวลาเราใช้เห็นว่า ลองกดบ้างครับลองกดบ้าง
ค่ะ
ให้มันเห็น
ถ้าสมมติเอาขึ้น มันก็ต้อง อยู่ระดับนี้
ให้เรามองสามารถมองไปเห็นตูดรถตัวเองทั้งหมด
เห็นแล้วค่ะ
โอเคครับเนาะเอาละ กระจกทั้งสองข้างโอเคไหมครับ
ถ้าสมมติไอ L มันต้องอีกด้านหนึงบ่
แมนครับกดเลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนตำแหน่งตามนี้
เลื่อนหรือยัง
อย่าง ด้านโน้นอย่างเลย
โอเคหรือยังครับ
แป๊บนึงค่ะ สูงเกินต่ำเกิน
อย่าให้มันเห็นแต่ขี้ดินนะ <laughs> ต้องให้เห็นตูดรถนู่นทางออกคนนี้ครับ
เห็นไหมค่ะ
ต้องให้เห็น
เออโอเคค่ะ
บ่ต่ำเกินไปนะต้องให้เห็น
อยู่ระดับ
เดี๋ยวผมจะไปยืนข้างหลังเด้อ เห็นผมบ่มองเห็นผมบ่
เห็นค่ะ
เห็นหัวผมบ่
ก็เห็น
ต้องเอาขึ้นอีก นิดนึง โอเคปกติแล้วนะครับต้องสอนทุกอย่างเลยนะครับจนกว่าผู้เรียนจะมั่นใจตัวเอง เหยียบเบรกไว้นะครับ
เบรก
เหยียบเบรกลงไปน้ำหนักลึกๆหน่อยไม่สุดมาก
สุด เอาสุดประมาณนี้
เหยียบเบรกไว้แล้วนะ อย่ากดไปที่ตำแหน่งดีเดินหน้า
ดีเดินหน้า
ใช้มือซ้ายนี่แหละครับปลดล็อก ผ่านมา
R D
โอเคดูที่หน้าจอเป็นดีเดินหน้านะครับ
โอเค
แล้วก็ลองปล่อยเบรกเบาๆอย่าอยู่ที่เบรกอย่างเดียวนะบ่ต้องไปเร่งบ่ต้องไปยังปล่อยเบรกเบาๆดูซิว่ารถมันจะไปหรือเปล่า
ค่ะ ปล่อยไปเบา
อย่าไปตื่นนะครับอย่าไปตื่น ปล่อยอีก
ๆยังไม่สุดแล้วค่ะ
สุดแล้วใช่ไหมโอเคอย่าเบรกไว้เด้อเดี๋ยวผมจะเข้าในรถก่อน <laughs> เดี๋ยวรถมันจะวิ่งตื่นอีก นะครับ ปล่อยเท้าให้หมดเลย ปล่อยเท้าให้หมดรถมันไม่ไปเนื่องจากพื้นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้เราได้พื้นที่นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
อาศัยบริเวณนะครับวัดป่า ปล่อยเบรกให้หมดนะครับ
จ้ะ
ตาเราวันนี้ไม่ต้องไปมองนะเรารู้ว่ามีเบรกกับคันเร่งเนาะตามองไปที่ข้างหน้านู้นนะครับไปเปลี่ยนเท้าไปที่คันเร่งครับ
ค่ะ ข้างหน้า คันเร่งนิดหน่อย
ครับเร่งนิดเดียวตามองข้างหน้าพวงมาลัยไม่ต้องหมุน
ค่ะ
โอเคโอเคโอเคดีครับ แค่เราไม่ตื่นนะ <laughs> แต่ว่าหน้านี่เริ่มกังวลละมันจะไปยังไงนะครับ
อืม
มองไปข้างหน้านะครับ
ค่ะ
เท้าอยู่ที่คันเร่งนิดนึงใช่ไหม
นิดนึงค่ะไม่เหยียบเร็ว
โอเคเร่งนิดนึงนิดเดียว อันนี้เป็นการฝึกขยับรถก่อนนะครับเพื่อให้คนขับไม่ตื่นนะครับ เปลี่ยนเท้ากลับมาที่เบรก เหยียบลงไปเบาๆโอเคนะ แล้วก็เหยียบเบรกแช่ไว้แล้วก็เข้าเกียร์ ถอยหลัง
อย่าถอยหลัง
ครับกด
ต้องกดตัวนี้ด้วยไหมคะ
ปลดล็อกด้วยครับทุกครั้งเลย
อืม
ดูเนาะ
โอเค
โอเคแล้วก็ถอยเบาๆตามองที่กระจกครับซ้ายกับขวาก่อนปลอดภัยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ถอยเบาๆช้าๆ ปล่อยเบรกอย่างเดียวก่อนถ้ารถขยับก็ไม่ต้องไปเร่ง
ค่ะไม่ต้องเร่งก็ปล่อยธรรมดา
ครับปล่อยธรรมดาสังเกตความเร็วที่เราเห็น เวลาถอยถ้าอยากให้ตูดไปทางซ้ายเราหมุนพวงมาลัยซ้ายตัวเองซ้ายมือตัวเองนะครับ
ตูดซ้ายไปซ้ายขวาไปขวา
ใช่ถูกต้องครับเวลาต้องการให้ไปทางไหนให้หมุนทางนั้นเลย
อ๋อค่ะถ้าตรงก็คือนี่ตรง
ใช่ถ้าตรงก็ตรงเลยคือเวลาใช้พวงมาลัยถ้าเราใช้แบบนี้ปุ๊บเราก็คืนแบบนี้ถ้าเราใช้ทางนู้นปุ๊บเราก็คืนแบบนี้เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเราใช้มากเราก็คืนมากเหมือนกันถอยครับถ้ารถไม่ขยับมีการเร่งด้วยก็ดี
ค่ะ มันก็เร่งหน่อยนึง
ครับ อันนี้เป็นพื้นฐานวันแรกนะครับของการเรียนรู้นะครับเพราะว่าคนขับแต่เบรกไว้ครับรถมันเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะงานเข้าได้เห็นไหม <laughs> การเร่งก็มีผลต่อการทำให้เราตื่นไม่ตื่นนะครับปล่อยเบรกออกมา รถไม่ขยับเร่งนิดนึง
ค่ะ
โอเคปล่อยเบรกเหยียบเบรกนิดนึง คืออย่าให้มันเร็วเกินไปเด้อ
เอาช้า
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มจะเร็วเริ่มจะนี่แล้วเดี๋ยวจะจับจังหวะผิดนะครับ
ๆค่ะ
ปล่อยเบรกออก เร่งนิดเดียวอย่าไปเร่งแช่ไว้เร่งปื๊ดนิดนึง
ค่ะ
หรือนิดนึง นั่นแหละพอแล้วไม่ต้องเร่งต่อครับไม่ต้องเร่งต่อเหยียบเบรกเบาๆไม่ต้องมากปล่อย โอเคไปเรื่อยๆครับถอยไปโอเคดูกระจกซ้ายขวาปลอดภัย กระจกตรงกลางให้เห็นด้านหลัง นี่ครับกระจกบานนี้นะครับว่ามีต้นไม้ไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่มีก็ขยับ
ปึ๊บ
โอเคครับถอยไปช้าๆเรื่อยๆอันนี้เป็นที่พื้นฐานก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูความคืบหน้านะครับไปตามจุดต่างๆเดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่คุ้นพื้นที่นะครับ
ค่ะ
โอเคเหยียบเบรกไว้ครับ เปลี่ยนเกียร์เป็นดีเดินหน้า ปลดล็อกทุกครั้ง เข้าให้มั่นใจต่อไปนี้เวลาเข้าเกียร์ไม่ต้องมองเกียร์แล้วนะครับให้มองที่ตรงนู้นเลย
ให้มองตัวนี้
ครับแล้วก็มือนี่จับที่หัวเกียร์ตามองที่ตรงนู้นว่าเราเข้าเกียร์ถูกแล้วก็ปล่อยมือปล่อยเบรกแล้วก็เร่งคันเร่งนิดนึง
ค่ะ
ปล่อยแล้วสังเกตถ้ารถไปก็โอเคไปถ้าไม่ไปก็เร่งนิดหน่อยการเร่งก็เร่งเบาๆนะครับ
ธรรมดา
ครับนั่นแหละค่อยๆกดน้ำหนักลงเพราะถ้าเราเร่งทีเดียวปื๊ดมันจะตกใจนะครับ
ค่ะ
เร่งนิดนึง เรากะพื้นที่ที่เราจะหยุดรถนะครับข้างหน้าไม่ต้องมองข้างมองข้างหน้า
ค่ะ ประมาณนี้
ค่อยๆเหยียบเบาๆโอเคถอยหลังอีกทีนึง นี่วันแรกของทุกคนนะครับต้องมาดูไว้นะครับก็จะได้เป็นกำลังใจ
ดีเดินหน้า R ถอยหลังปึ๊บ
ดีดีครับท่องไว้ดีมากดีมากจะได้ไม่ลืมนะครับ
นี่ ไม่ต้องเดี๋ยวคันเร่งยาก
ครับถูกต้องถูกต้องถ้ารู้สึกว่าเร็วก็แตะเบรกเบาๆแตะไปปล่อย ถ้าไม่ขยับเร่งนิดนึงเร่งแล้วก็มาเป็นเบรกเหมือนเดิมแต่ว่าใช้มากใช้น้อยอยู่ที่เราสังเกต ถ้ามันไปอยู่แล้วก็ไม่ต้องเร่ง